ชาว Socialcam ครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราทหารบกคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม
เมื่อกี้โดนกาดไปห้าร้อยค่ะ
โดนการไปห้าร้อยอีดอกคุณนึกว่าทหารบก จมูกยังได้อยู่ไหม
<laughs> แต่ละคนนี่นอได้ชนกัน
ได้อยู่อีดอก นอนอสวย
ตอนนี้ขอให้พัก
เขากำลังเข้าพัก
ให้ต่อท่าให้ได้ไม่งั้นโดนยืนอีกห้าร้อยค่ะ นับหนึ่งถึงห้าร้อยนะคะ ไม่ใช่นับห้าร้อยเลย
ยืนอย่างนี้นะครับ ยืนยังไงจ๊ะจ๋าห้าหก
ค่ะอารมณ์ประมาณนี้
อารมณ์ประมาณนี้สวยๆเก๋ๆโอเคไปยังไปยัง ยังไม่อยากไปเลยอ่ะยังอยากถ่ายต่อกำลังมัน อีดอก
ระวังนะ พออัพเสร็จคุณอาจจะได้เห็นนอกเหนือจากเราสองคน
นี่ไงเยอะแยะเลยอีดอกอย่าพูดสิขยันขันแข็งมากเฮ้ยไม่เอาอย่าปล่อยท่าสวัสดีค่ะก่อนใครคะชื่ออะไรคะเนี่ย
ไส้อั่ว
ชื่อไส้อั่วอะไรนี่นะคะผมหั่นค่ะชื่ออะไรคะ
ถ่ายดีไม่สวยเลยอะที่ให้ถ่ายเพราะว่าเราปวกทุกวันเราเลย
ใช่ค่ะถาม
ไม่มีอะไรที่ปวกมากกว่านี้ เราเละเราเละเหมือนโซทุกวัน
สวยทุกวันนะความจริงอันนี้อันนี้เจ๊ใหญ่
เจ๊ใหญ่
เฮ้ยมึงอ่านดิ
ไม่รู้เรื่องไปแล้วไปแล้ว
เดินมาสวยๆค่ะ
บายบายก่อนบายบายก่อน